ตอนนี้จะรีบไปช็อปกันได้เลยเฮ้ยยังไงเอ่ยใครใคร
มาแนวเกี้ยวกาด
คอมเมนต์อะไรมา
มาแนวมาแนวเกี้ยวกาด
มีคนมาแนวเกี้ยวกาดบอกว่าซื้อไหนดีวะ
เอ้ยจริงเหรอเอาพี่แนะนำเลย
ถามเลยนะถ้าถามงี้
มายังไง
เอาแบบชาวเราชาวเราคุยกัน
ก็ ก็ตอบให้เว้ยก็ตอบให้เว้ยก็ตอบให้เว้ย
คุยกัน คุยกัน
เออ
เออ
ชาวล็อกชาว
อันนี้
ถามว่าซื้อสีไหนดีวะ
ล็อกคุยกัน
สีไหนดีวะ สีไหนดีวะ
เออ
ก็ต้องซื้อทั้งสามสีไปเลยเว้ยเออ
เออมันต้องอย่างนี้
สีเหลืองเนี่ยให้ความกระจ่างใส
เออ
ถ้านายมีปัญหาเรื่องผิวหมองคล้ำก็สีเหลืองเลยเว้ย
อ่า
ก็สีเหลืองเลยเว้ย ก็สีเหลืองเลยเว้ย
เออแต่
แต่ถ้านายเนี่ยมีปัญหาเรื่องผิวแห้งนะ
เออ
ครับ
นายเนี่ยควรจะใช้
เออ
ควรจะใช้นี่ควรจะใช้สีชมพู
เออ
niacinamide ให้ความชุ่มชื้น ผิวนายจะได้เด้งไง ผิวนายจะได้เด้งไง ผิวนายจะได้เด้งไง
แต่ถ้านายแต่ถ้านายผิวมัน
เออ
เออเอาไหนดีเว้ย
เออ
หมาย
แต่
เออ
ถึงว่าถ้านายผิวมัน
นายแต่ถ้านายนายผิวมันนะ
เออ
เราแนะนำนี้เลย
เออ
salicylic acid เนี่ย salicylic เนี่ย
เออ
อันเนี้ยสีฟ้าเนี่ย
ครับ ครับ
คุมมันคุมมัน
คุมมันได้ดีเลยนาย คุมมันได้ดีเลยนาย คุมมันได้ดีเลยนายเออ
เออ
เออ
แต่ถ้าให้ดีให้ให้สวยหล่อนะนาย
ครับ
จัดไปเลยสามสีเว้ย
ครับ
จัดไปเลยสามสีเว้ย
ครับ
จัดไปเลยสามสีเว้ย
เออเอาไปเลยเว้ยเห็นไหมล่ะ
โอ้โหชาวล็อกแนะนำนะเพื่อนกันเพื่อนกัน
ชอบมาก
เพื่อนกัน
เพื่อนกัน
แล้วจังหวะ
let's go
แนะนำแบบเพื่อนกัน
เขาว่าพอดี
แมนแมนคุยกัน
แต่
แม่
แม่แม่
มันแม่
คุยกัน
คุยกันครับ
คุยกันใช่ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าเอาสิ่งไหนดีวะ
ครับ โอเคเพื่อน
โอเคเพื่อนโอเคโอเคเพื่อนโอเคเพื่อน
โอเคเพื่อนจริงโอเคเพื่อนกดได้เลยนะคะทุกคน
โอ้ โห ได้เลยเพื่อนได้เลยเพื่อนรัก
โอ้ ตรงๆอยู่แล้ว
จริง
มีคนอะซื้ออะซื้อมีคนบอกเลิศเลยว่ะเออ
มีลูกค้าถามว่าแบบ
เลิศว่ะ
เออ
คนละครึ่งได้ไหม
เออ
โอ้โห
คนละครึ่งได้ไหม
ได้ ก่อนจะพลาดนะจ๊ะ
ครับ
ใช
เขาบอกเขาบอกว่าไหนๆเพื่อนกันนายก็จ่ายให้เราดินายก็จ่ายให้เราดินายก็จ่ายให้เราดิ
่ เฮ้ยเอาแล้วเหรอเอาแล้วเหรอ
โห โหนาย
แกก็แรงเกินแกก็แรงเกินอุ้ยมีคนบอกว่าอ้อน
นายนายอยากได้สีไหนอ่ะ
เออ
เออนายอยากได้สีไหน
เออเออแต่อย่าลืมนะจ๊ะอุ้ยมีคนมาทวงแล้วสี่ร้อยกระปุกยังเออเอาแล้วไง
เออ สี่ สี่ร้อยกระปุกหรือยัง
เอาแล้วไงสี่ร้อยกระปุกเรียบร้อยแล้วด้วยเฮ้ย
เออ
อ๋อ
เมาไปเรื่อย
ไวมาก
เมาไปเรื่อย
อ่ะ
แค่สิบเก้านาที
อ่ะต่อ
ถูก
สิบเก้านาทีสี่ร้อย
ไป
สี่ร้อย
กระปุก
ไปกลับบ้านได้ไปกลับบ้านได้ไปกลับบ้านได้
เฮ้ย
เก่ง
เออ
เก่งมากว่ะเพื่อน
เอ้ยเก่งมากนาย
เก่งมากว่ะเพื่อน
เอ้ยเก่งมากนาย
เก่งมากว่ะเพื่อน
เอ้ยเก่งมากนาย
เฮ้ยนาย
เก่งมาก
โอ้เก่ง
เก่งมาก
นาย
มากนาย
เออ
นายของจริงแนวรางวัลเลยไหมล่ะเออ
เออ
หรือว่านายอยากไปต่อแล้วรวบรางวัลทีเดียวเออให้นายเลือกเอาเลย
เออ นี่มาได้เลย
นายอยากได้อะไร
เออได้ได้อะไร
นายอยากได้อะไร
บอกแล้วสี่ร้อยลดมากเก่งมากเห็นไหมชอบมากเลยคอมเมนต์ไวมากตอนเนี้
เก่งมากเก่งมาก
ใช
ยทุ่กคนมามามาเล่น
เก่งมากเพื่อนเลิศกว่านาย
เล่นโหมดเพื่อนกันใหญ่เลย
จุ่มแก้มกันได้เลยจุ่มแก้มกันได้เลยนาย
มีจุ่มแก้ม มาเออ
เออ
เราบอกอะไรเขาไว้เราบอกว่าเราจุ่มแก้มใช่ไหมเออนี่ไงไปเพื่อนไป
เอาเลย เอาเลย จุ่ม
ห้ามบิดห้ามบิด
เอาเอา ถามถามเพื่อนรักเอาอะไรไหมเพื่อน
ห้ามบิด
เอา
เออเขาเขามีการบอกว่า
เอ้ยนายเอายัง
อะ
ห้ามบิด
เออ
ถ้าจะถ้าจะถ้าจะให้เอาเลยให้พิมพ์มาว่าเอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อน เอาเลยเพื่อน
พิมพ์มาหน่อย
เอาเลยเพื่อน
พิมพ์มาหน่อยพิมพ์มาหน่อยพิมพ์มาเอาเลยเพื่อน
พิมพ์มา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 
เออ
เขาบอกว่าอย่าวิดอย่าบิดนะเว้ย
เออ อย่าบิดอย่าบิด
ไม่บิดไม่บิด
เฮ้ยโห เฮ้ยนายเห็นเราเป็นคนไงวะเฮ้ยนายเห็นเราเป็นคนไงวะเฮ้ยนายเห็นเราเป็นคนไงวะเราไม่บิดด้วยเราไม่บิดด้วยเราไม่บิดด้วย
ชอบมากเลย
พิมพ์มาเลยเอาเลยเพื่อน
แล้วเอาไหมโอ้
เอาเลยเพื่อนโอ้โห
โห
เอาเลยเพื่อน
โอ้โหเอาเลยเพื่อน
มาใหญ่เลยปะ เอาเลยเพื่อนมากันเยอะเลยเอาแล้วไงทุกคน
โอ้โห
อันนี้
เฮ้ย
จะบอกว่าจัดไปเลยเพื่อนจัดไปเลยเพื่อนจัดไปเลยเพื่อนเออจัดไปจัดไปเพื่อน
เอ อ
อืม
เอ้ ยเห็นไหมล่
เออ
เฮ้ย
ะ
แค่ไม่ทันนะเพื่อนเฮ้ยแค่ไม่ทันนะเพื่อนเฮ้ยแค่ไม่ทันนะเพื่อน
เออ
พอใจยังเพื่อนพอใจยังเพื่อนพอใจยังเพื่อน โอเคโอเค
โอเค
ได้ได้ไหมเพื่อนได้ไหมเพื่อนเออ
ไม่บิดไม่บิด ไม่บิดไม่บิดไม่บิด
ไม่บิดไม่บิดแน่นอนเห็นไหมล่ะ
ไม่บิด เราคนจริงอยู่แล้วนาย
จริง
เราคนจริงอยู่แล้วนาย
จริง
เราคนจริงอยู่แล้วนาย
จริง